ไม่โดนอ่ะ ไม่เสียที
ภารกิจช่วงเช้านะครับ พระอาจารย์ดล แล้วก็พระอาจารย์ฉายนะครับ
เก่งทุกงาน ปัจจุบัน
วันนี้ก็พักอยู่ที่
พอทำตัวไม่ถูก
โรงปั้นพระอุดรธานีป่ามะม่วง
รุ่นพี่ราชภัฏนะนี่
นะครับ มาชมงาน ล่าสุด
ปล่อยได้ไหม ครับ
ก็คือภาพปั้นหลวงตา นะครับเท่าองค์จริงเนาะ ดูแล้วคือเท่าองค์จริง แล้วก็มีพระอาจารย์องค์อื่นๆด้วย ครับ
มาเลย มาเลย
<laughs>
มาเลย
นี่ก็เป็นบรรยากาศในโรงปั้นพระอุดรธานี
ผู้ก่อตั้งโรงปั้นพระ
นะครับ
ว่าเป็นน้องชาย เรียนราชภัฏอยู่ปีหนึ่งแล้วก็
จารย์สิงห์ขอยังอยู่ไหม ยังไม่ตุยนะ
บรรยากาศในโรงปั้นพระนะครับ อัปเดตเช้านี้ อัปเดตเช้านี้นะครับ
เกียร์ไกลไม่ใช่เกียร์เกียร์ไกล นี้ใคร
อันนี้อันนี้เสร็จแล้วเนาะ
อันนี้หลวงปู่นูอยู่ศรีสะเกษตาบอดข้างหนึ่ง
มันยิ่งร้อน
โอ้ยเก่งกว่านัดแล้ว เก่งกว่านัดแล้ว เห็ดเห็ดนี่อยู่อยู่นะ แต่ต้องมีแว่น
แว่นเดี๋ยวค่อยเอามาใส่
เหมือนเหมือนเหมือน
อ๋อใส่ใส่แว่นจริงหรือแว่นปั้น
อ่า
แว่นจริง
แว่นจริงเลยใช่ไหม
หลวงตาช่วงผอม
อ่า นะครับอัปเดต
แต่ช่วงช่วงที่หลวงตาผอมยังไม่อ้วน
อัปเดตรูปปั้นหลวงตา
แล้วสแกนตอนนั้นเท่าไหร่นะสแกนตอนนั้นกี่ปีแล้ว ปีที่แล้วเหรอ อืมตอนนั้นท่านยังไม่อ้วน
นี่นะครับรูปปั้นหลวงตา
ตอนนี้ หลวงตาอ้วน
<laughs>
ประมาณปีหกสี่
เออกำลังโทรหาหลวงตากัน
น้องจอมเอาแว่นจริงมาใส่ที่ลูก แว่นจริงอยู่ไหน เอามาใส่
สันเข่าเดี๋ยวไปนึง
แว่นอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
เออ เอา เมษา หลวงตาตอนผอมยังไง ครับครับ
เนี่ย
ไม่เอา